ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนันต์ ออนทัวร์ครับ มื้อนี้กับภาพพ่อแม่เอื้อยไอ้น้อง ผู้ที่อยากได้งัวไปเลี้ยงหางัวไปเลี้ยงครับมาเบิ่งเอานะพี่น้องเนาะ คามีตัวมักตัวอยากได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้เดินทางมา บ้านเขียวฟาร์มครับพิกัด บ้านนาคา ตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ เห็นเราอยากได้ครับ มาหมองนี้ครับ หรือ เบอร์โทรศัพท์ด้วยครับเด้อช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์ผมขึ้นไปให้ ทางเสียทางไล่เดี๋ยวผมจะผ้า ถอกผ้าถามเบิ้งนะครับเนาะ ครับต่อจากนี้ไปครับนี่ จะสิพาพี่น้องไล่เบิ้งเทเลโตเทเลโตเนาะครับเนาะโอ้มือนี้สายแฟนตาซีก็มี นะครับเนาะ มีแต่งามๆครับมือนี้ครับบ้านเขียวฟาร์มหามาฝากพี่ตอนน้องนะครับเนาะ ไปไล่เบิ้งราคาพร้อมๆกันครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีไอ FC ช่องอนันต์ออนทัวร์นะครับไอสวัสดี FC บ้านเขียวฟาร์มนะครับ มื้อนี้ก็มีงัวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ หลากหลายนะครับบ่ว่าสิเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ หรือว่าแม่สาวหรือว่าจัดปูเด็ดๆงัวท้องนะครับแล้วก็ไอชุดตั้งฟาร์มนะครับ ผมการประกันก็คือเก่านะครับ1 เดือนเต็มๆเหมือนเดิมนะครับ ผมบ่ว่าสิเป็นงัวท้องงัวท้องก็สิมีคลิปอัตราซาวชัดเจนนะครับแม่นครับ
การส่งครับ
ขนส่งนี่ก็ทั่วไทยครับผมแม่นครับทั่วประเทศนะครับแม่นครับก็อยู่ตามระยะทางที่เขาตกลงคุยกันนะครับ ผมหรือว่าตัวใดมีจัดโปรนะครับก็จัดโปรส่งฟรีให้พี่น้องนะครับ ผม
ครับผมช่องทางการติดต่อเด้ครับ
ช่องทางการติดต่อนะคะก็สามารถติดต่อเบอร์ของสาวแหล่นะคะเบอร์ 0984089388 นะคะแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งเบอร์เจปัดของเขานะคะ 0648492912 นะคะ สามารถ add ไลน์มาเบิ่งงัวหรือว่าสอบถาม หรือปรึกษาปัญหาของงัวได้เบิดนะคะ แล้วก็เบอร์นี้สาวแหล่กับวิขุมมาฝากคือเก่านะคะ นี่ค่ะเป็นคุ้ม หนังนะคะหนังเกรดเอนะคะกับเสือปีนเขานะคะสแตนเลสนะคะ กะของแท้นะคะ ตอนนี้คือจัดโปรใหายอยู่ที่เศษละ500 บาทนะคะส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ
500 บาทนี่คือผมคือส่งเลย
ส่งครับเก็บปลายทางกับ
เก็บปลายทางกับ
500คือเก่าครับแม่นครับ
ถือว่าเด็ดเนาะ
แม่นครับเพื่อสิบ่การเสียเวลาครับ ตัวแรกแหกหมานครับผม
ไปเบิ่งครับ
แม่นครับ
ครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันตัวแรกตัวตำบิดครับ ตัวที่หนึ่ง
ครับไอ้แม่ลูกนะครับ ไอ้แม่ท้องนะครับ ซื้อสองได้สามครับพี่น้อง
โอ้
แม่นครับ
ลูกสายแฟนตาซีตัวนี้เนาะ
แม่นครับออกแฟนตาซีไอ้ลูกพอ ไอ้CY 133นะครับ
ตัวนี้บ่
แม่นครับนี่แหละครับ
มันคือออกแฟนตาซีงามเดี๋ยววะ
ก็สายปูสายยาครับแม่เพิ่นก็มีติดคอลายนิดหน่อยครับผม
ครับนี่นะครับผู้ใดอยากได้สายแฟนตาซีครับ
แม่นครับ
ลูกสาวเพิ่นนี่ลูกตัวใด
ลูกแรกครับ
ลูกแรก
ครับลูกสองขาท้องครับ
อายุหลายปานใดครับ
อายุได้8 เดือนครับ
อายุ8 เดือนความสูงกับประมาณ
กับเบียด130นะครับลูกเพิ่นแม่เพิ่นนี่150เห็นแน่นอน
แม่ท้องจักเดือนก่อน
แม่ท้อง2 เดือนกว่าครับ
โอ้ ท้อง 2 เดือนครับ
ท้องกับไอ้พริกแดงครับ
เค้กแดง
แม่นครับ
ครับชุดเบอร์ที่หนึ่งครับราคาครับ
35,000 บาทครับ
พี่น้องเด้อครับเด้อซื้อ2ได้3ครับ35,000
แม่นครับ
ยับมาเบิ่งใกล้ๆครับบัด
ลูกงามนะครับ <coughs> ดีนะครับแฟนตาซีก็ได้
โอ้สายนี้บ่เคยเห็นดนแล้วเด้
แม่นครับ
พี่น้องบางคนบางท่านมักขนาดนี้ครับนี่สายนี้ ขาคอครับซื้อเหยียดตรงดี
ดีสุดแล้วครับ
โอ้ แม่สูงข้างเนาะ
ครับ ก็ตีตั้มให้ตีตั้ม145บวกเลยครับ
นี่คือแม่สูงเด้อครับเด้อ
แม่นครับแต่ว่าผมว่ามี150แล้วครับพี่น้อง
โอ้ ว่าแม่นถึงอยู่แล้ว150นี่เนาะ
บ่ขาดดอกครับ แม่น
มึงช่วงล่างครับ
ครับ
น้ำเต้น้ำล่างมือลึงนมดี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 
ครับ
เอาลูกได้ท้องรุ่นกันแค่เพศเนาะ
แม่นครับ
ได้ไป
ได้2-3 เดือนแล้วครับ
โอ้
ประกันท้องเด้อครับพี่น้อง
คือท้องนี่เขารับประกันให้100%แล้วเด้อ
แม่นครับ
พี่น้องได้ไป รุ่นเอาแค่เพศเนาะ
แม่นครับ
หรือพี่น้องบ่มั่นใจไปตัวซ้ำอีกก็ได้ครับ
ซ้ำอีกได้ครับแม่นครับเพราะว่าทางเขามีคลิปตรวจอัลตราซาวด์ชัดเจนเรียบร้อยครับผม ยังค่อยมากล้าประกันให้พี่น้องครับ
นี่คือเบอร์ที่หนึ่งเนาะ
แม่นครับ
ครับเบอร์ที่สองครับเป็นงัวแม่ลูก
แม่ลูกครับแม่นครับเป็นงัวกลางๆนะครับพันกลางนะครับพี่น้องแต่ว่าครับทรงลูกดีนะครับแม่นครับเป็นเท้าโบดครับ
รุ่นกลางๆ ตัวนี้ เป็นลูกแม่
ลูกแม่ครับนี่แหละครับลูกตัวที่สองได้2
อายุ
เดือนกว่า3 เดือนครับ
2 เข้า 3 เดือนเป็นงัวลูกตัวที่สองเพิ่น
แม่นครับ ครับผม
แม่สูงหลายปานใดครับ
ไอ้แม่กับตีตั้มให้136บวกนะครับ
ประมาณนี้
แม่นครับ
บ่ได้ทับเลยเนาะ
ครับผมท้องว่างอยู่ครับ
ท้องว่างด้วยครับแม่
แม่นครับ
ราคาครับเบอร์สอง
จัดโปรครับ16,000 บาทครับออกค่ารถเองด้วยครับพี่น้อง
โอ้เด็ดครับ16,000ออกคารถเอง
แม่นครับผม
ครับอย่ามาเบิ่งใกล้ๆอีกจักหน่อยนะครับ16,000ครับ
ครับผม
จัดปูให้พี่น้องไปเลยนมดี
แม่นครับ
เล็บคอแข้งขาดี
ดีสุดแล้วครับแม่นครับ
เครื่องดำ
ครับ ดำปื้อๆครับ ทรงลูกดีครับแม่อ้างดีๆนี่นะครับพี่น้อง
เบิ่งเหลี่ยมนี่อีก
แม่นครับ
ลูกนี่แขนเจ้าก้อได้เนาะ
แกนจอกก้อครับ
อ๋อเอานี่ครับแม่แขนเจ้าก้อ
ครับ
ลูกกับแขนอันตัน
ครับ
พ่นดีตัวนี้เนาะ
ครับ
น้ำล้างเพิ่นก็หลายเด้
แม่นครับ
น้ำล้างเห็นหลายเด้พี่น้องเอาราคานี่ครับเบาๆ
ครับ
จัดโปรให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงเลยเนาะ
แม่นครับ
นี่คือเบอร์ที่สองครับ
ครับ
อ่ะครับต่อมานี่มาเบิ่งงัวสาวครับพี่น้องอยากได้งัวสาวไปเป็นแม่พันธุ์
ครับ โหมดแม่สาวครับแม่นครับ
โอ้ลูก
ลูกสาวเคฟ31ครับ
แม่งาม
แม่นครับ
อายุจักเดือนครับ
อายุ14 เดือนครับ13 14 เดือน
ลูกสาว KF31 อายุ
แม่นครับ
13 14 เดือน
ไทยนี่140บวกครับ
ความสูง
แม่นครับ
140 บวก
ซ้ำมันน้องหมูเด้งแล้วครับพี่น้อง
โอ้สวยเลยเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
ผู้ใดกำลังหาแม่พันธุ์นะครับเด้อ
แม่นครับ
บันนี้ราคาเด้ครับ
ราคานะครับเปิดที่25,000 บาทครับ
25,000อ้าวครับแม่บอกงามๆครับนี่
แม่นครับ ย่างสวยนะครับตัวนี้นะครับ
เอามาเบิ่งใกล้ๆอีกจักหน้อยครับเบิ่งคอเบิ่งขาเบิ่งแข้งเบิ่งเล็บโอ้
แม่นครับนี่ คุณนะครับ
ลำโตหนาเด้อครับเด้อคนนี้ลำโตหนา
ครับ แม่นหัวดุกหมูครับ
ชาติตระกูลรุ่นพันธุ์มาดี
ครับ
เบิ่งข้อเบิ่งหนาเบิ่งตาครับนี่หน้าตาเบิ่งปาก ข้อหน้าหนาขาตรงตรง
แข้งขาใหญ่ครับแม่น หางลำลำนะครับ
น้ำลาง เบิ่งวันท้ายเปิดนุ่นขนาดเนาะ
แม่นครับท้ายบักนาวท้ายบักนาวตัดครับ
โอ้โค่นหาง มาเบิ่งโค่นหางจากบาทครับพี่น้องเปิดขาใหญ่ๆครับปุ่น
แม่นครับ ครับ
โค่นหางโอ้โหพี่น้องโค่นหางใหญ่อวบอัดลำหางตรง สมซาสมลือแทนลูก KF31 นี่เนาะ
ครับ เขาแม่นหัวล้วนนี่เขาเปิดกันบ่ไหวบ่ไหวครับพี่น้องแม่น
เอาพี่น้องครับงวดดีๆงามๆครับอยู่นี่หามาฝากทุกคลิปทุกนัด
แม่นครับ หามาฝากพี่ฝากน้องนะครับครับ
ราคาเบาๆอีกทีนึงครับราคา
25,000 บาทครับ
นี่ครับ25,000
แม่นครับ
ได้ไปนี่พ่อใจแท้แน่นอนครับผมว่าพอมันงาม
ครับผมแม่น ครับงามแฮงงวดตัวนี้แม่นครับ
ได้งวงามๆไปไว้ในคอกใน ประจำคอกประจำรัก
แม่นครับ
ก็ดีเลยเนาะ
ครับ
นี่คือเบอร์ที่3นะพี่น้องเนาะ
แม่นครับ
ยับมาเลยครับยับมาเลย
ไอ้ลูกสาวเคฟ72ครับ
บานี้มาเบิ่ง KF เบรกแต่เป็น KF72 ไอซีประดู
แม่นครับ
โพนดีลำโตดีน้ำใต้น้ำลางนี่บ้านเฮามาครับงัวโพนๆแบบนี้ครับนี่
ตระกูลเคฟออกช่วงนี้หมดครับพี่น้องแม่น
พี่น้องบ้านเฮามักหลาย โอ้งามเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้อายุหลายปานใดครับ
ตัวนี้นะครับ10 เดือน
อายุ10 เดือน
ครับ10 เดือนกว่าแน่แล้วครับ
ความสูงวัดได้หลายปานใดครับ
ก็130บวกครับ
ความสูงวัดได้130บวก
แม่นครับ
ราคาเปิดให้พี่น้อง
เปิดให้พี่น้องที่20,000 บาทครับ
20,000เพียงๆครับพี่น้องเอา20,000เพียงๆครับบาทเนี่ย
แม่นครับ ต่อรองได้ด้วยครับแม่น
สวยๆงามๆหนังหนาๆหนานุ่นๆตุ้นๆสดๆครับ
ครับ
ใบหูพอดีกลางๆพอดี
ครับ
ประเภทข้อนี่หนาเป็นหนาครับ
แม่นครับ
ข้อขาเล็บดี
ดีสุดแนวนะครับ
ขาตรง
ติดยื่นแน่ด้วยครับพี่น้อง
โอ้ช่วงล่างสวยเลยครับช่วงล่าง อิ่มตา มาเบิ่งโค่นหางครับ บรรทัยเปิดๆครับไม่นี่กับบันไทยเปิดดี
แม่นครับ
โอ้ซุ่ม KF นี่บันไทยงามเนาะ
ครับ
พูดนะพี่น้อง อีกเหลี่ยมหนึงครับ โอ้เหมาะงามเลยครับนี่
ครับ
เด็ด นี่คือเบอร์ที่4นะพี่น้องเด้อ
ตัวที่สี่ครับ
ครับเบิ่งอยู่อยากได้ครับ อดใจบ่ไหวกะ
เป้าโทครับพี่น้องแม่นครับ
เฝ้าโท มันหนาดีตัวนี้เนาะ
ครับ
หนาดีงามพร้อมต่อมาเบอร์ที่5ครับ
ไอ้ลูกสาวอเมริกา779ครับ
จักเดือนครับ
11 เดือนครับ
โอ้อันนี้อเมริกาเด้อครับเด้อ
แม่นครับ
อันที่ว่ามานี่หลักฐานมาให้เนาะ
แม่นครับมีใบมีหลอดนะครับตัวใดบอกว่ามีกับว่ามีนะครับตัวใดบ่มีก็คือบ่ได้อ้างอิงนะครับ
ตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับ
11 เดือนครับ
11 เดือนโอ้
แม่นครับ
สีแดงเข้มๆเลยตัวนี้เนาะ
แดงเข้มครับหัวหลุนพร้อม
ความสูงวัดได้หลายปานใดครับ
ก็ตีตั้มให้ร้อยเบียด130แล้วครับพี่น้องแม่น
เอา
ครับผม
130เห็นแน่นอนเนาะ
ครับผมเป็นงัวยาวๆลำตัวยาวครับแม่น
เลิก
แม่นครับ
ได้เงาได้เลิกเด้อครับเด้อ ราคานี่เปิดอยู่เท่าไหร่ครับ
ราคาตัวนี้นะครับ เปิดที่19,000 บาทครับ
19,000 บาทครับพี่น้อง
แม่นครับ
มาเบิ้งหน้าครับเบิ้งใกล้ๆอีกรอบนึงครับ
แดงบ่มีด่างนะครับ
โอ้เบิ้งเอาเด้อครับหน้าตา
ครับแม่นครับ
ข้อขาแข้งเล็บ
แม่นครับ
ช่วงล่างครับพี่น้อง
งามนะครับแม่น
ข้อขาเล็บมั่งมันทายครับ เครื่องดำ โอ้แดงคักเนาะ
แดงครับแดง
นี่พี่น้องเบอร์ที่5ครับราคานี่
ครับ
เอาทักมาฟ้าวจองไว้เนาะ
แม่นครับ
เด็ดเด็ดเลยครับเบอร์นี้มีแต่งามๆนะครับเบอร์นี้ ตามพี่น้องเห็นเลยครับนี่สวยๆเลยนะครับเนาะ ช่วงล่างงามอาดลาดดี ต่อมาเบอร์ที่6ครับ
เบอร์ที่6นะครับไอเป็นลูกสาวไอ อาปาเช่นะครับ
ลูกสาวอาปาเช่อายุจักเดือนครับ
แม่นครับ แม่นครับ อายุ10 เดือนครับ
ลูกสาวอาปาเช่อายุ10 เดือน
แม่นครับ
ความสูง
หัวโล้ นธรรมชาตินะครับ ความสูงกับ130บวกครับ
เห็น130
แม่นครับ
แต่ว่าแม่นี่ล้วนธรรมชาติ
แม่นครับ ดีบ่ดี135พุ่นล่ะพี่น้องแม่น
นี่เขาประกันตั้มไว้ 130ราคาเปิดให้พี่น้องหลายไปเลยครับ
แม่นครับ 19,000 บาทครับ
19,000พี่น้อง
แม่นครับ
มาเบิ่งหน้าตาครับ19,000ครับโอ้นี่งามๆนี่เบ้
ต่อรองได้เด้อครับพี่น้องเด้อได้นิดหน่อยบ่ได้ห้องเพื่อแม่นครับบ่ได้ห้องเพื่อหลาย
พี่น้อง ทุกตัวตอนล่างทุกตัวเนาะ เบิ่งครับ 19,000น้ำไต้น้ำลางเอาเบิ่งครับพี่น้องบัด
แม่นครับ
นี่ แข้งขาคอขาเล็บ
ดีนะครับ มันจืดเนี่ยมันเป็นตมครับพี่น้องฝนตก
โอ้บันท้ายใหญ่หนาเบิ่นขาใหญ่เนาะ
ครับ ครับ
มาเบิ่งท้ายอีกจังหน่อยครับหุ่นเครื่องดำเด้
แม่นครับ
โค่นหางก็ถือว่าสวย
ครับ
เอาพี่น้องเบิ่งอยู่ได้ครับทักมาเด้อครับเด้อเป็นแม่พันธุ์แม่คอกแม่คอกแม่ลักเบอร์ที่6นะครับเนาะ
เบอร์ที่6ครับ
สวยๆอีกทีนึงครับ
ครับ
นี่พี่น้อง
สีสองฟังคือกันเด้อพี่น้อง
นี่
แม่นครับ แต่ตัวนั้นเข้มครับเนาะสี
ต่อมาเบอร์ที่7ครับ
แฟนตาซีครับบัดนี้
เอาอีกหนึ่งแม่พันธุ์ครับ
สายแฟนตาซี แม่นครับ
สายแฟนตาซี
แม่นครับ
วังหันเห็นแม่ลูกแฟนตาซีเนาะ
ครับ
บัดนี้เห็นแม่สาวครับแม่นี่ลูกพ่อใดครับ
ครับแม่สาวครับ ไอ้แนวเพิ่นว่าเพิ่นก็ว่าลูกตีไว้แหละครับ แต่ว่าเขาบ่มีประวัติเขาก็ตี ไปโดดครับแม่นครับพี่น้องแม่น
เพิ่นว่ามาลูกชีวะ0 กับ 6 แต่ว่า
ครับบ่อยากเว้าหลายแม่น
บ่มีประวัติ
แม่นครับ
บ่ได้อ้างอิง
แม่นครับบ่มีใบแนวผู้เฒ่าว่ามานะครับเขาบ่มีหลักฐาน
เอาตามนั้นเด้อพี่น้อง อยากรู้แต่อายุครับประมาณ
เพิ่นว่าประมาณ12 เดือนครับส้นขวบเพิ่นว่า
ความสูงครับ
ก็135เพิ่นนะครับแม่นแม่นครับมีเห็นเนี่ย
135ราคาครับแฟนตาซีนี่
แฟนตาซีนะครับ เปิดไปที่17,500 บาทครับ
17,500พี่น้องสิได้หน้าหนา
แม่นครับ แม่นครับ
โอ้บรรทายไม่นี่หนาด้วยครับเด้อ
มีอะไรออกทรงดีนะครับแม่น
บรรทายไม่นี่หนาแห้งครับโพนเลิกโพนใหญ่
แม่นครับนี่ ครับ
หนอกตั้งโจโก้ปันง้อผูครับ
ครับนี่
ในราคานี่ครับเบิ้งหนาตาดีครับเนี่ย
แม่นครับ แม่น
เบิ้งขาใหญ่ครับขาใหญ่ดูกใหญ่
ครับบดด้วยครับ
ติดเครื่องดำข้อหน้าหนาครับน้ำใต้น้ำล่างเบิ้งพี่น้องเง่าอาดลาดมาพี่โอ้แม่นี่
แม่นครับบด ดูแข้งดูขาใหญ่ครับ
บรรทายหนาหนาครับแม่นี่
แม่นครับ
เครื่องติดอม
ครับเครื่องอม
สายแฟนตาซีครับพี่น้อง
บ่ควรพลาดนะครับ แม่นครับ
ในราคาอีกทีนึงครับ
17,500ครับ
คุ้ม
แม่นครับ
เอาพี่น้องสุดคุ้มเลยสายแฟนตาซีครับ อีกเหลี่ยมหนึ่งอีกมุมหนึ่งครับนี่งามๆอีกสักเทือเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่มุมไม่ไกลโอ้สวยเด้อแม่นี่ใหญ่เด้อนี่เด้อ
ใหญ่ครับแม่นตัวจริง
ใหญ่มาตั้งแต่พุ่นเลยเนาะ
<laughs> แม่นครับ
ตั้งหน้าฮอดท้ายกักเลย
ครับ
แม่นี่โอ้เด็ดเด็ดเลยครับพี่น้อง
ครับ
ต่อมาเบอร์ที่8ครับ
เบอร์ที่8ลูกสาวพริกแดงครับ
เบอร์ที่8ลูกสาวของพริกแดงอ้าวซุ่มนี่แดงเสมอดี
แม่นครับ ครับ
ซุ่มพริกแดงปีศาจแดงมือนี่เนาะ
นี่ครับ
แดงเสมอลำโตหนาๆครับอายุหลายปานใดครับ
นะครับ อายุไอ้ได้9 เดือนกว่านะครับ
อายุ
10 เดือน
9 เดือนเข้า10 เดือนความสูงนี่วัดไปครับ
แม่นครับ ก็130นะครับบวกลบ
ความสูงเห็น130พี่น้อง
แม่นครับแม่น
หนังหนาๆนี่
ครับ
ลำตัวดีๆนี่เปิดให้พี่น้องราคาได้ครับ
17,000 บาทครับ
17,000
แม่นครับ
โอ้พี่น้องมื้อนี้ ราคางัวแม่สาวแม่นางนี่ครับนี่ แม่พันธุ์
เป็นได้ซื้อเลี้ยงมาเฮ็ดแม่บอกครับพี่น้อง
มีแต่งามๆครับมื้อนี้
แม่นครับ
โตงัวดีสายพันธุ์ดีเนื้อหนังดี ราคา พ่อต่อเอาจันวาครับหน้าตาครับเบิ่งข้อ เบิ่งแข้งเบิ่งขาน้ำไต้น้ำล่างครับ หนาย่นเลยครับเบิ่งเปิ้นขาใหญ่ นุ่มนี่ดีสุดโตได้พี่น้องเด้อ
แม่น
นี่มาเบิ่งท้ายตัวนี้จักหน่อยครับ โอ้ตัวนี้สีเสมอดีเนาะ
ครับ
บันท้ายนี่โอ้งามครับงามงาม นี่สีแดงเสมอดีเลยครับแม่นี่
แม่นครับ
พูดโค่นหางไง
เบอร์8
อันนี้คือเบอร์ที่8ด้วยครับเด้อ
แม่นครับเบอร์ที่8 ครับ
นี่ครับเอาอีกทีนึงครับเบิ่ง มุมใกล้ๆอีกทีนึงนะครับเนาะนี่
ครับ
สีสวยเลยเนาะครับเนาะ ครับต่อมา
เบอร์9ครับ
เบอร์ที่9
แม่นครับเป็นลูกสาวของอเมริกา779 เพื่อนครับ
โอ้พอนี่ลูกสาวของอเมริกา779ครับเบอร์ที่ 9อายุอานามครับ
แม่น แม่นครับแม่น อายุนี่9 เดือนนะครับ9 เดือนกว่า
อายุ 9 เดือนกว่าๆก็ถือว่า
แม่นครับ
ยังเป็นงูหน่อยอยู่ด้วยครับเด้อ
ครับแต่ว่าหนาดีครับดูแง่ เงา
เนื้อ หนังหนาดีเนาะ
แม่นครับ หนังหนาดูแง่แม่นครับดูแง่เลย
หนังหนาคือพอเพิ่นแท้เนาะ ดูกใหญ่แข้งขาดีความสูงน่าจะได้
ครับ 130นะครับ 130เห็นครับเห็น
เห็นเนาะ ลูกสาวอเมริกา779ครับ
ครับ
แม่นี่เปิดให้พี่น้องครับหลายปานไหน
ตัวนี้นะครับเปิดให้พี่น้อง17,000 บาทครับ
17,000
แม่นครับ
โอ้ พี่น้อง
นี่นะครับ
พ่อไหม
แม่น
ตัวนี้เง่า เง่าหนังหนาครับเพิ่นเนี่ย เป็นตาใหญ่ไว้เนาะ
แม่นครับ
เลี้ยงไว้นี่เป็นตาใหญ่ไว้ครับพี่น้องเอาสี่จัก
แป๊บเดียวครับแม่น
10แม่เลยครับไปคุณ3 เดือนมีกำไรเลย
แม่นครับ
3 เดือนนี่มีแต่20,000ขึ้นเลยเนาะ เนี่ยไปคุณดีๆนี่อู้มีแต่งามด้วยครับมันนี่เนื้อหนังก็จะเป็นช่วงหลอกช่วงล่างครับ
ครับ
เนี่ย นี่คือเบอร์ที่
เบอร์ที่9ครับ
อ้าวคนหางงามครับ
แม่นครับ ครับ
เง่าดีไหมคนหางงามเง่าดี
ครับเงาครับ
ต่อมาเบอร์ที่10ครับพี่น้อง
เบอร์ที่10นะครับ หัวโลน
โดนธรรมชาติเลยเนาะ
แม่นครับบ่มีประวัตินะครับตัวนี้นะครับ
เบอร์ที่10บ่ฮู้ว่าลูกพ่อใด
แม่นครับ
อายุประมาณ
จะสิประมาณ7-8 เดือนเนี่ยครับ
7 ถึง 8 เดือนเด้อครับเด้อ
แม่นครับ
อายุเพิ่น
ครับ
สีออกจะเหลืองเม็ดเข่าจักหน่อยเนาะบ่ได้แดงเข้ม
แม่นครับเหลืองเม็ดเขาแต่ว่าบดนะครับ
คอแข้งขาถือว่าดี
ดีสุดแนวครับแม่น
น้ำใต้น้ำล่างก็ยาวอาลาดดีตามที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับ
ครับ ครับผม
ราคาครับ
ราคานะครับ เปิดไปที่15,000 บาทครับ
15,000
แม่นครับ
โอ้ลำตัวยาวดีเด้อครับเพิ่นนี่ ผู้เงินหน่อยเงินบ่หลายครับ15,000อยากได้ง่วยแม่ไปเลี้ยงน้ำมูจุงออกคอกยามเช้ายามแลง
แม่นครับ
กินหญ้าน้ำหัวไห้ไปหน้าครับ
ครับ
พี่น้อง
ว่าเป็นแต่ไงครับพี่น้องโครงสร้างไง
เห็นหญ้าแล้วบ่อยากตัดทิมครับ เอาซ้ำนี่ไปเลี้ยงครับ อีก5 ปีโอ้ หกตัว
แป๊บเดียวแม่นครับ แป๊บเดียวครับพี่น้อง
ราคาได้ก็ครับนี่
15,000 บาทครับ
15,000เบอร์ 10 นะครับเด้ออ้าวนี่ครับพี่น้องเบิ่งไก่เบิ่งไก่น้ำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งมุมนี้เบิ่งเหลี่ยมนี้น้ำครับนี่
แม่นครับ แม่นครับ
เบิ่งดูดูเบิ่งดนๆก็สิง่ายในการตัดสินใจซื้อครับพี่น้องครับ
เบิ่งคักๆครับ เงินเขาในกระเป๋าพี่น้อง
ครับ
มักจังใดเขาก็เรียกเอาครับ
นมดีเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
หัวนี่ล้วนธรรมชาติครับ แม่นี่
ล้วนเฮ็ด
เฮ็ดให้ธรรมชาติ
เฮ็ดนะครับแม่น้
โอ ล้วนเฮ็ดล้วนเฮ็ดเนาะ
ล้วนแต่ง แม่นครับ
เอา นี่คือเบอร์ที่ 10ต่อมาติดกันมานี่เบอร์ 11 อันนี้ก็ออกมาสายแฟนตาซีอีกตัวหนึ่ง
ครับ ครับเบอร์11ครับนั่นครับ แม่นครับ
มื้อนี้เห็นแฟนตาซี 3ตัว
ครับ ตัวนี้เพิ่นว่าเป็นลูกออกฟอร์ดนะครับแต่ว่าก็บ่มีใบ
ตัวนี้ ว่าลูกออกฟอร์ดแต่บ่มีใบบ่ได้อ้างอิงครับ
แม่นครับ เพิ่นว่าอันเด็กน้อยมันเฮ็ดอัน ใบขาด
เบิ่งจากเหลี่ยมติแหละครับพี่น้องมันแม่นบ่
เบิ่งเยี่ยมโตต้นโตเอาครับพี่น้องเฮาเบิ่งเอานี่แหละครับแม่น
เสมอดีเด้
แม่นครับ
เสมอมาตั้งแต่หัวหอท้ายเลยครับไขแม่นออกฟอร์ด
ครับ ทรงดีครับแม่น
โอ้เขาทาเขาทา
นี่ครับ
อันนี้อายุหลายปานใดครับ
อายุตัวนี้กับ6 เดือนกว่านะครับ
อายุ6 เดือน
แม่นครับเพิ่นว่าเด้
โอ้น้อยๆอยู่ตัวนี้เนาะ
6-7 เดือนเนี่ยครับ
ความสูง130ได้ดีเนาะ
กับเบียดเบียดครับ
เบียด130ด้วยครับ
แม่นครับ
ตัวนี้ตันมอกอกดีครับ
ครับ
เนื้อหนังดีเหลี่ยมโตดี
ครับ
คอแข้งขาดีบรรทายงาม
แม่นครับ
กล้ามเนื้อออกเป็นมัดเลยครับเบอร์11นี่พี่น้องโอ้ ราคาได้ก็ครับ
ไอเปิดที่13,500ครับ
13,500ครับเบอร์11ลูกของออกฟอร์ดแต่บ่มีใบไห้ด้วยครับเด้อ
แม่นครับ แม่นครับ
เพิ่นว่ามาเฮาก็ว่าไป
ครับผม
แม่นว่าแม่นพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับ
พิจารณาเอาครับพี่น้องแม่น
เห็นจากตัว
ครับผม
ผมว่ามันเสมอดี
ครับ
นี่สายแฟนตาซีสายหนึ่งตัวหนึ่งนะครับเนาะ
ครับผม
น้ำล่างนี่โอ้งามดีครับน้ำล่างนี่
หน้าหนาเลยครับแม่น
บันสีย่อยนี่ครับเบิ่งรถครับน้ำล่าง
ครับ
บันสีย่อยพี่น้องแข้งขาโอ้งาม ต่อไปเบอร์12ครับ
นี่ครับเบอร์12สิจัดโปรแม่สาวให้พี่น้องครับมื้อนี้
เบอร์12ตัวนี้บ่ครับ
ครับ แม่นครับนี่นะครับ
ลูกพ่อใดครับ
ไอ้บ่มีประวัตินะครับ
บ่มีประวัติอายุประมาณ
ก็สิไล่ๆกันแหละครับกับตัวเมื่อกี้นะครับแม่นครับ
อายุ
ดีบ่ดีอาจครับ
6 7 8 เดือนประมาณนี้แหละเนาะ
ครับประมาณ7 เดือนกว่าแม่น
ความสูงตัวนี้น่าจะ 130เห็น
ครับผม
ตัวนี้ติดเครื่องดำได้พี่น้อง
แม่นครับเป็น
ติดโบสว่าจะเป็นขอบตาขอบหู
ครับ ใช้เบอร์
บือลึงยังโบดเสยเลยหนาขากับโบด
แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับ
เครื่องกับโบดกล้ามเนื้อขาดี
แม่นครับ
ราคาเฮาสิจัดโปรนี่จัดราคาได้ครับ
จัดไปที่12,000 บาทครับ
12,000 นี่พี่น้อง
แม่นครับ
เบอร์12
แม่นครับ
อ่ะพี่น้องเบอร์12 12,000นะครับเด้อ
ครับผม
เบาๆ ตัวร่องได้
ก็ได้นิดหน่อยครับ
ตัวร่องได้เด้อครับเด้อนิดหน่อยเพราะเขาเปิดราคาบิดเบียดแล้วเนาะ
แม่นครับ แม่นครับเปิดเบาๆให้พี่น้องครับ
ครับเป็นตาครับเป็นตาชุดนี้มือนี้คลิปนี้ครับงามสุดโตเลยครับพี่น้อง ครับบัดนี้ต่อมาเบอร์13หันมาหางัวพ่อพันธุ์
แม่นครับอนาคตครับ
งัวผูงัวเถิกครับอนาคต
แม่นครับ
คุ้มฝอคุ้มฝูง
ไอ้ลูกชายพริกแดงครับ
เบอร์13ครับลูกชายของพริกแดงอายุหลายปานใดครับ
แม่นครับ 9 เดือนครับ
อายุ9 เดือนความสูงน่าจะฮอด
ก็130 น่าจะถึงอยู่ครับแม่นครับ
เห็น น่าจะเห็น130เนาะ
บวกลบครับ
ข้อขาแข้งขาดีไงนำรางเง่า องศาเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเล็บครับ เบิ่งบันท้ายครับ สีแดงหลังแดงจึงคือเนาะ
ครับ แดงบ่มีด่างครับ
เบอร์13นี่เปิดราคาหลายเลยครับ
13,000 บาทครับ
13,000
แม่นครับ
ครับเบอร์13พอพันครับ
แม่นครับ
13,000นี่ด้วยครับเด้อเบิ่งหน้าตาเพิ่นนี่ ข้อนี่ยนๆเลยเนาะ
ครับ
นี่ครับช่วงขาช่วงเล็บ13,000เด้อพี่น้องเด้อนี่ ลูกไส้ของ
ไอ้พริกแดงครับ
พริกแดง
แม่นครับ
ต่อมาพ่อพันธุ์อีกตัวนึงครับ
สายเท้าโบดครับ
สาวเทาโบดเบอร์ที่14ครับ
นี่ครับ
ไล่ตัวไหนครับตัวไหน
ตัวนี้
ตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
พูนนะโอ้ตัวนี้แขนดีปะ พี่น้อง
แม่นครับ
แขนจุโก้เลย
ครับ
ตัวนี้ลูกพ่อไหนครับ
ไอ้ตัวนี้บ่มีประวัติครับ
โอ้อายุ
อายุกับประมาณ 7-8 เดือนนี่ครับ
ครับไปทั้งพ่อพันธุ์ได้ไปทั้งสายเนื้อได้
แม่นครับ
แขนตันดี
ครับแต่ว่าลูกหลวดอยู่เลยครับเบื้องหน้าตาเพิ่นเลยครับแม่น
เมื่อวันไทยครับ ความสูงน่าจะเบียด103
ก็ที่ไอ้กัน125นี่นะครับประมาณนี้
นี่ผ่าบวกขึ้นไปเนาะ
แม่นครับ
ราคาดีครับ
13,000 บาทคือกันครับ
13,000อ้าวพี่น้องเมื่ออยู่ได้ครับโอ้หนาใหญ่เด้เพิ่นนี่
แม่นครับ ครับ
หนาใหญ่หนอกตั้งเนื้อหลาย เด็กกว้างครับ
แม่นครับ
นี่คือเบอร์14เนาะ
14ครับ
ต่อมาพ่อพันธุ์ตัวนี้ครับเบอร์ 15ตัวนี้ติดดำครับบัดเนี่ยเบอร์15ลูกพ่อได้ครับ
5ครับแม่นครับ สีดีๆครับลูกฮุตตันครับ
ลูกไส้ของฮุตตัน
แม่นครับ ตัวนี้จะถ่าย 135
อายุ กลัว
น่าจะเห็นครับแม่นครับ
น่าจะ 135อายุหลายไหมครับ
แม่นครับ อายุก็ได้10 เดือนครับ
ไส้ฮุตตันอ๋อ
แม่นครับ11 เดือน
หนาใหญ่อยู่เด้เนาะ
แม่นครับหนาเนี่ย
ขาตรงซื้อเหยียดดีอยู่เด้
ครับ
องศาดีเด้เพิ่นนี่องศาดี
แม่นครับ
เบิ้นขากันใหญ่ มันทายเอา เบอร์15เปิดร้านเลยครับราคา
15,000 บาทครับ
15,000
แม่นครับ
พี่น้อง15,000เด้อครับเด้อ
แม่นครับ
นี่ครับ เด็ดๆครับ15,000
นี่ครับ
ครับต่อมาเบอร์16ครับบัดนี้เป็นหน้าที่ของสาวแหล่บ้านหน้าครับ เป็นผู้พาเบิ่งราคา
จ้า เอาเบิ่งราคาค่ะ
เอาตัวนี้เป็นงวดจังไรครับ
หัวทองค่ะ
แม่ม่าน
แม่ม้านค่ะอ๋อทองใน5
จักเดือน
เดือนแล้วนะคะ
กับพ่อใด
กับพ่อฮุตตันค่ะ
โอ้ลูกที่ใดในท้องครับ
ลูกที่สองนะคะ
ท้องกับพุตตันลูกที่สองในท้อง
ใช่ค่ะ
ความใหญ่ความสูง
น้องสูงอยู่ร้อยประมาณ135นะคะ
เห็น135เนาะ
ค่ะประมาณนี้
เบอร์16ครับพี่น้องอย่าได้ง้อแม่ม่านไปแต่กินน้อง เป็นลูกลูกในท้องนะครับว่าจะออกเพศใด ท้องกับพุตตันให้งามซำใดราคาครับ
เปิดอยู่17,500ค่ะ
17,500
ใช่ค่ะ
อันนี้ง้อแม่ม่านนี่ครับนี่
เบิ่งเลยค่ะ
เอามาเบิ่งทางนี้โอ้เครื่องดำตัวนี้ไหม
หางน้ำค่ะขาเงา
เครื่องดำหางดีลำหางตรง
กว้าง
ห้อยหางนี่อู่รวดเลยเนาะ
ค่ะ
จูดิน เอาเลี่ยมดีโบดนะครับโบดดี นี่ครับเอาเบิ้งอยู่อยากได้ครับ ว่าแม่ม่าน จัดให้
17,500 บาทค่ะ
นี่ครับ17,500 บาทครับแม่นี่ ครับพี่น้องครับต่อมาเบอร์ที่17เป็นชุดตั้งคอกตั้งฟาร์มครับเป็นง้วแม่น้อยๆ3โต3รายการเบอร์เดียวกันครับ
เบอร์เดียวกันค่ะ
อายุไล่ๆเท่าไหร่ครับเรื่อยๆกัน
อายุนะคะน้องก็คือตัวนี้จะมีเป็น4 เดือนกว่านะคะ อีกสองตัวนี้คือ5 เดือนกว่านะคะ อันนี้สาวแหล่ต้องบอก FC ก่อนนะคะว่า เบิ้งกับให้เบิ้งเบิ้งว่าให้เบิ้งอายุเขาน้ำนะคะบ่แม่นว่า ส่วนสูงหรือว่างัว4 เดือนหรือ5 เดือนเนี่ยเสียมันสูง120 125มันเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่า FC นี่เคยถามอายุว่างัวเนี่ย มันคือตามคือเตี้ยแท้อันนี้คือตามอายุเขา
ครับ
เนาะค่ะ
ตามอายุ
แม่นตามสายพันธุ์สายพันธุ์นี่คือหนา
ตัวขาวนี่ หนา สามตัวหนาสุดโตครับบันนี้หลังกวงสุดโต
ค่ะ
ขาดีสุดโตด้วยครับเด้อ นี่ครับขาดีสุดโต นี่ครับ ราคาร่วมกันสามตัวนี่เปิดร้านมันเลยครับ
เปิดสามตัวนี่เนาะค่ะ สาวแหล่เปิดไปที่29,000 บาทค่ะ
นี่ครับ
ตัวละประมาณหมื่นค่ะพี่น้อง
29,000ตัวละบ่ถึงหมื่น
ค่ะ
อย่าลืมมาตัวให้เด้อ
เอาเสียแซวอย่าลืมส่งฟรีไปเลยบ่100 กิโลวางสิ
โอ้เด็ดครับเด็ดเด็ดนี่เอาชุดตั้งคอตั้งฟ้ามครับหนา ตัวนี้หนาหนาครับหนากระเลิก แผ่นหลังกว้างครับตัวนี้ก็มันท่ายดี ตัวนี้ก็หนาเลิกแผ่นหลังกว้าง เอาครับราคานี้ครับพี่น้อง ชุดตั้งคอกตั้งฟาร์มมีให้ เดี๋ยวเฮาสิพาเบิ่งอีกชุดหนึ่งเนาะ
นี่อีกชุดหนึ่งค่ะ
บ่มักชุดนี้ไปเบิ่งอีกชุดหนึ่งครับแต่ว่าพอได้ชุดนี้นี่ สุดยอดเลยครับหนาหนาสุดโต ครับต่อมาเบอร์44อุ้ยงามแท้ครับซ้ำกันรุ่นเลย เป็นงัวแม่ทั้งสี่ตัวบ่
บ่ค่ะงัวแม่มีสามตัวค่ะ
งัวแม่สามตัวงัวผู้ตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ลูกผูนี่เป็นลูกพริกแดงนะคะ
ตัวผู้ลูกพริกแดงก็รอตัวนี้
ค่ะตัวนี้น้องมีใบนะคะมีประวัติ
มีใบไห่ตัวนี้เนาะ
แมนค่ะ
อายุประมาณ
ตัวนี้ประมาณ4 เดือนสิเขาหาเดือนนะคะ
4 เดือนสิเขา5 เดือนตัวผู้เนาะ
แมนค่ะ
ส่วนตัวแม่เด้
ตัวแม่นี่สีนี้ประมาณหาเดือนที่อยู่สองตัวค่ะ
5 เดือนสองตัวตัวนี้
ตัวนี้ 4 เดือนจะเข้า5 เดือนหนึ่งตัวค่ะ
ประมาณ5 เดือนหนึ่งตัวเนาะ
แมนค่ะ
นี่ครับสวยๆครับพี่น้อง
ค่ะ
อันนี้ก็ชุดตั้งคอกตั้งฟางอีกชุดหนึ่งด้วยครับเด้อ
แมนค่ะ
ชุด ขุนไว้ใหญ่ไว้กำไรดีเนาะ ชุดนี้สี่โตงบผูตัวหนึ่งครับเปิดราคาหลายไปเลยครับ
เปิดไว้นะคะสี่ตัวนะคะ36,000 บาทค่ะ
36,000
ใช่ค่ะ
เด็ดๆเลยพี่น้อง เอาครับท่านใดเบิ่งอยู่อยากได้เด้อครับ ชุดตั้งฟาร์มชุด3ตัวกับชุด5ตัวโอ้ชุด4ตัว ชุด3ตัวนี่หนาตึบ
ค่ะ
ชุด5ตัวนี่มีงัวผูพ่อพันธุ์แถมไปตัวหนึ่ง
แมนค่ะ
รอๆแดงๆซ้ำนี่ครับคุณไว้ใหญ่ไว้ส่วนคอแข้งขาเด้อครับ เด้อ
นี่ค่ะ
ดีสุดโตเด้อครับ เด้อดีสุดโต นี่พี่น้อง นี่พี่น้องดีสุดโต นี่ เป็นตาโอ้นี่แน่นดี ตัวนี้แน่นโจโก้ มีแต่งามๆมื้อนี้มีทั้งหมดเลย
18 ชุด
ซ้ำนี่เนาะ
18รายการ ค่ะ
นี่ชุดสุดท้ายเนาะ
ชุดสุดท้ายค่ะ
ครับพี่น้องบ้าน ชุดสุดท้าย งามๆครับอ่ะเดินทางมาชุดสุดท้ายครับ อยู่กับงัวชุด4โต สาวแหล่ครับมีหยัง ฝากพี่ตัวน้องให้อีกบ่
ก็อยากฝากพี่ฝากน้องนะคะ ช่วงนี้คือมันเป็นฤดูฝนนะคะกะงัวควายเขาก็อาจสิไข่ นี่แบบที่ก็ให้พี่น้องดูแลถึงงัวควายถึง
ทั้งคน
FC ของเจ้าเครื่องคนถึงงัว
ทั้งคนนี่ละ
ค่ะช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะกะ
เออ เออ ไข่วัด
ค่ะก็เป็นห่วงทางฟาร์มเขาก็เป็นห่วง FC ของเขานะคะหรือว่างัวควายเป็นจังไหนก็โทรมาปรึกษาได้คือเก่า
เออ เออ
ก็เป็นห่วงพี่น้องทางภาคเหนือแล้วช่วงนี้ถึง
ได้
สุภาคนะครับ
สุภาค
น้ำท่วมตอน
แม่นครับน้ำ
แต่ว่า
นี้ตนค่ะ
ภาคเหนือทางเชียงรายนี่ครับเอาใจซอย
ท่วมหลาย แม่นครับแม่นเอาใจซอยพี่น้อง
เอาใจซอย
ใจซอยเพราะว่า
ครับเพราะว่าทางหนองคายบึงกาฬนะครับ
ก็เริ่มมาแล้ว
ใช่
แม่นครับ
ใช่ใช่
เริ่มไหลน้ำโขงขึ้น
อืม
แต่ว่า
ใช่
โอ้
ได้ยินข่าวว่าเริ่มลดแน่แล้วนะครับ
อืมอืม
เพราะเป็น FC เราใช่เราก็เลยเป็นห่วงใช่ค่ะ
FC แม่น FC หลายคนนะครับแม่นครับสิไปส่งง่วงสิกับไปบ่ได้ก็ขอ
เออ
ใช่
เลื่อนไปก่อนนะครับ
อืมอืมอืม
ค่ะ
หลายเจ้าอยู่นะครับแม่นครับ
เอาครับพี่น้อง
มื้อนี้ก็มาฝากพี่ฝาก
อุทกภัย
ตัวน้อง
ง่วง บ่หลายนะครับมื้อนี้แต่สนใจตัวใดก็เฝ้าโทรนะครับแม่นครับแม่นครับ
อืมอืม พอดีพอดี โทรมาเบอร์ขึ้นให้อยู่นี่แล้วเนาะ
แม่นครับไลน์ก็นั่นแหละครับ เบอร์ตามเบอร์แหละครับ
เออ
ผม
ค่ะ
สิโทรมาทางไลน์กะนี่
ไอ้ แม่นครับ
ไลน์ได้ add ไลน์ได้ทุกเบอร์
สีเบิ้ง แม่นครับสีเบิ้งนาคอกกับพิกัดตั้งอยู่บ้านนาคานะครับตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
มื้อนี้ก็ ขอเอาคำว่าสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ
พอกันคลิปไหมครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ